แนวนะครับผม วันนี้กับผมนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บเทพเงากันนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่ เอ่อ กี่จีเนี่ย ไว้ดูไม่ได้ ค้างไปไหนเนี่ย เฟิบ มีอยู่ห้าสิบสี่ จี นะครับ ผมจะเก็บให้ครบหนึ่งร้อยสามสิบห้า จี นะครับ วันนี้ ลุย มาครับ ผมจะ คนในเซิร์ฟก็จะมีคนลงมันนั่นนะ ก็กดไปเลย เพื่อมีคนลง เดี๋ยวออกมากัน โอเค มีคนช่วยนะครับ ลงมาสองคนกับคนในเซิร์ฟ ใครก็ไม่รู้ พร้อมจะเก็บเทพเงา อ่ามา ไม่รู้จะยื้อได้กี่วิ ถ้าเก็บหนึ่งจีนี่เคยลงได้สูงสุดแค่สองพันนี่ เราไม่มีไอจัง ไอจังไม่เข้าตู้เลยอ่ะ เซ็งไอจังไม่เข้าตู้ กดปกตินะผมเตรียมวางหนวดดำ เตรียมวางหนวดดำเตรียมวางหนวดดำ เตรียมวางหนวดดำมัน เตรียมวางหนวดดำตอนเริ่มนะหนึ่งศูนย์ วาง ไปไปเร็วเร็วรีบวางสโลครับ รีบวางรีบวางตัวสโลให้เร็วที่สุด โอ้โหมอนหลุดมาแล้วมอนหลุด อย่าหลุดที่โอ้โห จบแล้วเพื่อน โอ้โห ลีหน่อยลีหน่อย ลีตายหน่อยก็ได้ มันแหลกเออสวย ไม่มีโกโจหยุดเวลาอีก จบแล้วชีวิต จบเวลา จบเวลาที่ถ่วงไว้ก่อน ตามสต็อป จบแล้ว จบยังเร็ว ก็ไม่มีใครมีบัฟเลย ใครขัดหลักจริยธรรม ไม่ใช่ห้าสิบวิ ถ้ามีไอจังก็คงจะตี ทาคุริจะกลับมาให้สุ่มไหม ยังไม่ได้รีวิวเลย ไปทำนอกรอบมาทันจิโร่ ทันจิโร่เจ็ดดาว ไปทำนอกรอบมา เพราะว่ามันเสียเวลามาทำมานมาก เลยไปทำนอกรอบมา
แล้วพี่เก็บไปรองเท้าต่ำแล้วใช่ไหม
ทันจิโร่เจ็ดดาวนะ จะทำได้ในหลายวันอยู่นะ เนี่ย ก็ทำจนเวลมันตันอะ ล็อกไว้เลย ล็อก ล็อก ล็อกไว้เลยเจ็ดดาว เจ็ดดาวไม่ ไม่ปล่อยไปไหนหรอก เจ็ดดาว ล็อกไว้เลย ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยเลย เจ็ดดาวตอนนี้นี่เรียกว่าทำนานมาก เดี๋ยวก็จะไปลงอิจิโกะ เตรียมเซตไว้แล้วนะ เซตนี้ลงไม่ไหว เนี่ย เตรียมเซตไว้ ฟึบ นี่ เตรียมเซตรอไว้แล้ว ผมจะบัฟโคนัน ผมใช้เซตนะเธอทันจิโร่เจ็ดดาว ฟรีเซอร์หกดาวใส่ออฟ damage แรงมาก แล้วก็หนวดดำ เอาไป slow เนาะ แล้วก็โคนัน หกดาว ใส่ ออฟปะวะจำไม่ได้ โคนันไม่ใส่ออฟนะ แต่เราจะใส่ แป๊บนะ ออฟอย่างแหลก ออฟห้าดาวมีเยอะนะ โอ้ ใจจริงก็อยากลงอยู่นะหนวดดำอ่ะ มาลองเก็บออฟหนวดดำมันก็ ภารกิจวันนี้นะครับ เราจะมาเก็บออฟ มาเชลดีทีกันนะครับ มีคนลงอยู่พอดี ก็จะพิมพ์ไปเลยนะว่า เราลงด้วยนะ เพราะว่า ผมไม่มีทีมงาน ก็เลยเล่นคนเดียว อืม โหมันโคตรแหลก เดี๋ยวลง อ้าว ยิงซะด้วย ผู้หญิงซะด้วย ไม่อยากคุยนะ โอเค บ่ะ เดี๋ยวถ้าปิดกล้องได้ขอปิดแป๊บนึงได้ไหม โอเค ลดความแหลกแป๊บนึง ขอปิดกล้องแป๊บนึงนะ มัน ทำไงอะ ถ้ามันไม่ปิด อ๋อ โอเค โอเค เปิดกับปิดก็ไม่ต่างกันหรอก มาลงมาเชลดีทีกันดีกว่า เราลงมาเชลดีที เราลงมาเชลดีที เอา จริงๆก็อยากลงโกโจอยู่แหละ มีเจมอยู่พอดีสุ่มไปไหม ไหนๆก็เอาลอง ผมจะ ดู เราจะมาดู special summon นะ มันอดใจสุ่มโกโจ เอาค้างเอาคิริโตะ เอาใครก็ได้ในสี่ตัวเนี้ย ผมขอตัวหนึ่ง เนี่ย สี่ตัวเนี้ย โซโลม็อบคิริโตะ โกฮัง เอามา อยากทำ อ้าว ลุย มา บอลอะไร โอเค บอลฟ้า อุ้ย โอเค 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 ได้อยู่ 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 ยา บอลกิดเกะ อุ้ย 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 อ่า อ่า ตัวหน้าตู้ไม่ออกมาเลย สองเปอร์เซ็นต์จริงไหม ไม่ออกเลย
พ่อเขียนอะไรคุณทองมาแล้วอะไรนะ
ขุนทอง
มาวันไหนอ่ะ
มันมานานแล้ว
ฮะ
อ่า
ดูดูที่ไหนอะ โทรทัศน์หรือใน หรือในโทรศัพท์
หืม มา อะไรดูอะไร
ขุนทองอะไร
พ่อเชิญเข้ากลุ่ม
เจ้าขุนทอง
มา
ทอง โอ้โห
เออลุ้น โอ้โห เกลือ เกลือครับผม อืม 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 ก็เจอกระถาโอ้ โกหัง จริงๆสกิปได้เลยนะ สองเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าไม่รู้เลย ไม่ออกจริงๆอะสองเปอร์เซ็นต์ โทโทโลกิ มาทำไมมีแล้ว โอ้ ใครอะ โอ้ย โอ้ ไม่ออกเลย สองเปอร์เซ็นต์จริงไหม ไม่ออกเลย อ่า มาทำไมมีหมดแล้วอยากได้สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มา เอามา เกลือไปไหนครับพี่ อืม รอเดี๋ยวเพื่อดวงจะดี ดวงไม่มีเลย รอ จะมา เข้าน้ำแป๊บ มา ดูกันว่า จะได้ไหม คิดว่าได้ไหม ผมคิดว่าไม่ได้ อืม เออ ยังไงก็ไม่ได้ ไม่ได้ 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 ไม่ได้อยู่แล้ว อืม ไม่ได้ตั้งแต่เห็นเงาแล้วครับ ไม่ให้มีลุ้นเลย ไม่ได้ ไม่ได้อยู่แล้ว สองเนี้ย อืม ไม่ได้ ชัวร์ ชัวร์ ชัวร์จริงๆ เออ ก็เป็นตามที่คิดอะเนาะ เออ อืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โห สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกจริงๆ อือหือ ไม่ออกเลย สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลย มาสุ่มตัวเดียวก็ได้ อืม ฮะ ดูบอลดิ เผื่อดี อืม สภาพ เผื่อได้ก็ได้ ลุ้นเอา เออ สุ่ม เออ ไม่ได้อยู่แล้ว ห้าดาว อยากได้ตัวหน้าตู้สองเปอร์เซ็นต์ อืม ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเลย มาล้างความเกลือดีกว่า ตัวก็มีตั้งเยอะ เฮ้ยเฮ้ย บอลแดงเปล่าไอ้น้อง มันบอกว่าแบกแบกฟรีครับ อยาก อยากพูดดีนัก อืม ไม่ได้อยู่แล้ว อีจิโกะ เจ็ดตาปะ โอเค สุ่มอีกสามครั้ง พอละ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีโอกาสนะ มีโอกาสนะ อืม ไปเลย บอลเกนเกะ เออ มา เฮ้ย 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 ใคร ใคร สวย คิริโตะ yes yeah สุ่มสิบตัวไม่ออก สุ่มตัวเดียวออก อีบทจะได้ก็ ขำแหงได้ไหมเนี่ย สวย ได้คิริโตะ ได้แบบไม่คิดอะ ไว้เพราะปกติอะมันการันตีเว้ย ไอ้ขำจริง อิจิโกะเนี่ยยังยังไม่ได้ทำเลยนะ เอาเดี๋ยวมาลงคิริโตะก่อนก็ได้ เดี๋ยววัตถุดิบสิ อย่างฮา สุ่มไม่ตั้งนานไม่ได้เลยเลยนะ ไหนดูวัตถุดิบสิ อ๋อ ต้องเก็บตัวนี้ วี อาร์ token โอเค อืม โอเค อี พี นี้ก็จบนะ สุ่มหาตัวละครไปทำเจ็ดดาว โอเค จบเพลงแค่นี้ บาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาแน่นอน คิริโตะเจ็ดดาว จบ <laughs> ไม่ลงละ อิจิโกะทำคิริโตะได้แหละ